สวัสดีครับทุกคนวันนี้วันที่ 20เดือน มิถุนายนนะครับเรากำลังเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะฮะ นี่ครับ ลมยากรฮะเป็นคนขับ เราจะไปหาเพื่อนที่อุทัยฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูครับ
And there's a place where we are free, beneath the sun and by the sea, where beauty is exactly as it seems. Together we can run under the stars beneath the sun, and we can make reality from dreams.
ตอนนี้เรามาถึง
ว่าไง
อุทัยแล้วฮะนี่เจอเพื่อนลี
<laughs>
<laughs> โอ้อันนี้ฝนตกบ้างปะ
อืม ตกเลย
ไม่ฝนไม่ตกเลยเหรอ นี่ฮะทุกคนเรามาถึงแล้วฮะที่เลียวปลูกอะไรนี่
ปลูกแคนตาลูป
ปลูกแคนตาลูปกี่ไร่นะ
ทำอยู่ตรงนู้นอ่ะ9 ไร่ที่นี้ของพ่อ
อ๋ออันนี้ของพ่อของพ่อกี่ไร่อะ
ของพ่อ5 ไร่
ของพ่อนะของลีฝั่งนู้นนะฮะ9 ไร่ใช่ไหม
อ่าใช่
เอาเล็กหมูครับ เอาน้ำตกน้ำใส น้ำตก นี่ถ้าใครผ่านมาตรงนี้ก็แวะมากินได้นะครับ เนี่ยร้านนะ นี่ ทางตรงนี้ไปที่ไหนพี่
ตรงไปหูช้างค่ะ ออกตรงไปเลยเนี่ยไปโผล่หูช้างก็แยกเลี้ยวซ้ายก็ไปบ้านไร่เลี้ยวขวาก็ไปกาลุงไปอุทัย
อ๋อ มันวิ่งไปห้วยขาแข้งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ก็คือพอไปเจอแยกหูช้างก็เลี้ยวขวา
ครับ
ไปผ่านกาลุงก่อนผ่านห้วยคดเราจะไปเข้าห้วยขาเข้า
อ่า
หนองฉางเงี้ยไปห้วยขาแข้งได้
กิจกรรมมีอะไรบ้างวันนี้
วันนี้เดี๋ยวจับปลา
จับปลาแล้วมีอะไร
ย่างปลา
แล้ว <laughs> เราอยู่ที่ตลาดอะไรนะลี
กาลุง
ตลาดกาลุงอุทัยนะ
ไทยธานี
ตลาดกาลุงอุทัยนะ เดี๋ยวเราไปหาซื้อเนื้อเอาไว้มาลาบกัน
เนื้อ
ตอนเย็น
เห็นยัง
นี่ใช้แบงค์นี่
โอ้แบงค์นี้ก็ได้
ถือไว้ ผักชีสวยมากเลยนะ
ได้จ้า อันนี้30เอา10เดียวหรือเอา20
20
วันนี้ต้องหุงข้าวนะครับ รอกินนะ
เพลงนี้ซ้ำไปก่อนจะนอนและตอนช้ำใจพร้อมกับรูปเธอ
ตอนนี้เวลา 5:30แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาหว่านแหกันเดี๋ยวให้พานลีสอนเราหน่อย
แบบนี้ แต่ประมาณนี้นะ
แบบนี้นะ
อย่างนี้
โอ้ฝาครึ่งลูก เอาขึ้นมาเลยไหม จับตัวมันลากจุด ลงไปเลยนะ โชกุนไปเอาไอ้นั่น
ฮึบโซ่
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้
ค่อยๆอย่างนี้ดิ
อ๋อเหวี่ยงแรงเกินอ่ะ
ค่อยๆเวียงมันเล็กแหมันเล็ก
อ๋ออย่างเงี้ย
ทีเดียว
ไม่ต้องหมุนเนาะ
ไม่ต้องหมุน ได้แล้วว่ะ
อ๋อ
ได้แล้วว่ะแจ๋วเลยแจ๋วเลย บานแล้ว
ลองหน่อยไหมเนี่ย
อืม
มาใกล้ๆ
นะพี่หนุ่มถ่าย
เพราะมันมีไซส์ใหญ่แบบนี้เลย
ใหญ่มาก
มันมีใหญ่กว่านี้อยู่
มีอยู่ในเนี้ยปลานิลตัวเป็นโลกว่าก็มีนะ
ในปลานิลนะ
โอ้ย เป็นธนูเลย เมื่อกี้เป็น กงจักรนี่เป็นธนูเลย
ตอนนี้ ให้หวานมา ตอนนี้ตะวันใกล้จะตกดินแล้วนะเนี่ย อันนี้เขาเรียกปลาอะไรเลย
ไหน
นี่
ปลาขาว
อ๋อปลาขาว ตอนนี้เดี๋ยวเราให้น้องโมมาหุงข้าวแบบวิถีสมัยก่อนฮะ เดี๋ยวให้ ส้มอธิบายก่อนฮะว่าหุงยังไง
ตามสบายเลยนะ เอาช่วยแม่อีก เอาตาแม่ทำไม
อ่ะ
อย่างนี้โอ้ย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 
อ่ะโอเค
เออ
แล้วก็เอาถ่าน
ถ่านใส่
อ่ะโอเค
แล้วก็ไฟเอาไอ้นี่พอเราเชื้อเพลิงไปนั่งเลยนั่งเลย
เอาเชื้อฟืนใส่อีกก็ได้เราจะได้มีเยอะๆแล้วก็ถ่านจะติดง่าย
เอาเชื้อไฟใส่อ่ะ ใส่เยอะๆเลย เราค่อยใส่ผัก
อันนี้ครั้งแรกนะ หุงข้าวเตาถ่านครั้งแรกปะ
ครั้งแรก
อันนี้ครั้งแรกนะครับหุงข้าวเตาถ่าน
น้ำตาไหลแล้ว
<laughs>
เอาใส่ตรงกลางตรงที่ไฟลุกๆอ่ะถ่านจะติดไว้
เฮ้ย ไหนดูมือหน่อยอันนี้มือดำแล้ว
อันนี้ก็ติดยัง
อันนี้ติด
ติดแล้วมั้ง
อันเดี๋ยวติดเดี๋ยว
แล้ว
เอาสองถ้วย
สองถ้วยไหนอ่ะ
สองถ้วย
เอาสองถ้วยนี่
สองถ้วยเล็ก ไม่ต้องเต็มค่ะ
ชมดู
โอ้มันแข็งนะ
ดู ดิดูนี่ ใช้เนี่ย เดี๋ยวพ่นเตาอ่ะนะ
อย่าเอฟ
ยังจะไปเล่นไฟเนี่ยมาเอานิ้วจิ้ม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 ไปในเตาแล้วเนี่ย อย่างเงี้ย นั่นแหละนั่นแหละ ให้น้ำมันขาวๆแล้วก็เททิ้งแล้วเติมน้ำ
แล้วก็เติมน้ำ แล้วก็รอไฟขึ้นแล้วก็เอามา
เติมน้ำเท่าไหร่อ่ะ
เติมน้ำ
น้ำนี่ใส่เยอะๆเลย
น้ำใส่เยอะมันไม่ได้เหนียวไฟปะ
น้ำนี่ใส่
เอ๊
เททิ้ง
เททิ้งเลย เนี่ย ใส่เนี่ย แล้วก็ใส่น้ำไปเลย ใส่น้ำประมาณ
ใส่น้ำเยอะๆเลย
เยอะๆเลยเพราะเดี๋ยวข้าวมันฟูมา
ครึ่งหม้อเลยก็ได้ นี่
โอเค
รอไฟฟูแล้วก็ตั้ง
เบื้องหลังซัดเบียร์กันเลยไง
<laughs>
ไอ้ตรงๆหน่อย มันเบี้ยว แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็ไปคุมันก็ลง
คนให้มันแตกๆกันก่อน
อันนี้ สมัยก่อนเขาจะหุงข้าวแบบนี้ใช่ไหมนี่
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่ว่าไม่
เนี่ยพออยู่หลังกล้องอะพูดเก่งอะเอาตอนหน้ากล้องอะ
<laughs>
<laughs>
ได้เบียร์ใบเดียวนี่พูดเยอะนะ
ไหลลื่นเลยทีนี้
ลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ด
ระหว่างที่เรารอข้าวสุกนะเดี๋ยวเรามาเตรียม ต้มแซ่บ
อ่า
ต้มแซ่บกับก้อยนะ
ก้อย
โอเคเดี๋ยวเราทำต้มแซ่บกับก้อยนะ เขาจะซื้อ
เรามัวแต่เตรียมผักเดี๋ยวข้าวก็ต้มพอดีไง
<laughs>
เรื่องมุมหันหลังได้
แล้วมันกูดเด็ดไง
โม โมอยากกินอะไรครับ เอาเนื้อย่างไหมกินไหม
ได้
เออเนื้อย่าง
เอาไงอ่ะ
คนก่อนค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 นให้มันแตกกัน
อืม ได้ปะ
ดู
เวลาเช็คข้าวเขาเช็คยังไง
ให้เราบี้
ก็นิ่มแล้วนะ
ยังไม่ได้มันแข็งอยู่ ต้องให้มันนิ่มเพราะมันยังแกนมันยังไม่นิ่ม
อ๋อ
อ๋อ
ต้องนิ่มอย่างแกนให้เหลือนิดเดียวอ่ะ
ให้เหลือความแข็งนิดเดียว
แล้วพอนิ่ม
ให้เหลือความแข็ง แกนนิดนึง
แล้วพออย่างนั้นแล้วทำไงต่อเอาน้ำออก
อ่า
ใช่เอาฝาปิดแล้วก็เทน้ำออก
อ๋อ
อ่า
ให้เกลี้ยงแล้วก็เราก็มา
อันนี้ปิดฝาอีกรอบเหรอหรือเปิดไว้
ไม่ต้องปิดแล้วเปิดไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็
นี่เป็นไงบ้างครับความรู้สึกหุงข้าวครั้งแรก
สบาย
สบายไม่ยาก
ยาก
โอเคฮะ
มันได้แล้วเนี่ยประมาณนี้
ได้ยัง
ประมาณนี้แหละ
อ่าเอาฝาปิดแล้วก็ไปเท
อ่า
เช็คอีกรอบนึง
เช็คลอง
เพื่อ ความมั่นใจ
เพื่อความชัวร์
เพื่อความชัวร์
เนี่ยบีบประมาณเนี้ย
อ่ะลองมาเช็คดิ
ร้อนนะร้อนนะ ประมาณนี้
อ่า
อ่า
โอเค
อ่า
ไม่แชร์แน่นอนนะ โอเค ฝาแล้วก็เอานี้เสียบ
อ่ะ
อันนี้
ใช่
เสียบ
ไม่ใช่ ให้รู้ว่าตรงกันเสียบตรงฝาด้วยใช่
อ๋อ นี้ อ่ะ แล้วก็ยังไง
แล้วก็ ยกมาเทตรงนี้ เทน้ำออก
ยกไปอย่างนี้นะ ปึ๊บ
ไหนระวังร้อนนะ ไหนโดนนี่
แล้วก็
อ่ะ
คว่ำ
คว่ำ
คว่ำฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ใช่
อย่างนี้
ให้มันตั้งไว้แล้วเราก็คว่ำไว้เลย
อ๋อ
โอเค
ครับเชฟ
แล้วก็เขย่าเขย่า เขย่าให้ข้าวมันตรงๆกัน
เขย่า อ่ะอ่ะ
จับจับนั้นแหละไม่ร้อน
อ่ะ
นี่แล้วก็
ร้อนร้อน
เอาตั้งเราเอาถ่านออกก่อน
เอา
ถ่านออก
คีบถ่านออก เอาถ่านไปไหน
ถ่านไว้ข้างๆนี้แหละ เดี๋ยวเราจะได้ใส่อีกข้าวสุก
ไว้ตรงนี้ หมดเลยเหรอ
หมดเลย
โอเค
เพราะว่ามันร้อนเกินเดี๋ยวมันไหม้
อ่ะ อ่ะ
เอาอีกเอาอีก
อีก
เอาอีก
อืม
เล็กๆ โอเคโอเค
อ่ะ
อืม
แล้วก็เอาข้าวไปตั้งไว้
เอาเข้าไปตั้งเหมือนเดิม
เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ตั้งมันเข้ากัน โอเค ตั้งข้างๆก่อนข้างนึงก่อน
ฮะ
ตั้งข้างนึงเอียงเอียง
อ๋อเอียง
เอียงโอเค
อ่า
โอเค เราคอยเฝ้านะเพราะว่ามันจะไหม้ไวมากอันเนี้ย
ก็คือ
พอดิ
เลย เลยใช่ใช่ ก็ไม่ต้องเขย่าละหมุนอย่างเดียว
อันนี้คือเปิดมายังไงก็ สวยเรียงเม็ดแน่นอน
แน่นอน
นี่
ถ้าไม่เลี้ยงเม็กเดี๋ยว
อ่า ช็อตเลย
สวยเลย
ช็อตเลย
พอกล้องหันมาก็ช็อตอันนี้ เปิดแล้วนะครับ
ว้าว
ช้อนดูสิสุกไหม
โหเรียงเม็ดอ่ะ
เห็นไหม
เรียงเม็ดอ่ะ
ได้ยัง
เธอชิมดูหน่อย
ดูสิ
เอาชิมดิ อ่ะ
เรามาตั้งไว้นี่เลย สุกยัง
มาเธอชิม
ถูกแล้ว
แห้งไหม ร้อน
ร้อนนะร้อนปะ
โอ้โห
สุกปะ
สุกแล้วนะ
สุกแล้วได้แล้วโอเค
สุกแล้วโอ้โห นี่ฮะ
สวยเลย
ท่านผู้ชมข้าวนี้เรียงเม็ดสวยเลยนะจริงๆนี่เอาไปทำข้าวผัดได้เลยนะ
ใช่
อันนี้คือเสร็จแล้ว
อันนี้คือเสร็จแล้วฮะ
แล้วก็ยกออกมา
เนี่ยปิดฝาแล้วก็ยกมาตั้งไว้
นี่ฮะโอ้โหข้าว ตัวนี้ ลุล่วงไปด้วยดีฮะ
โอเคใช้ได้ ไม่ไหม้ด้วยนะ
ไปตั้งไหนอ่ะ
อ่ะโอเค เดี๋ยวนี้หมักแบบเสือร้องไห้เลยใช่ไหม เอาเสือร้องไห้เลยนะอ๋อหมักแบบเสือร้องไห้เลย
ตอนออกมารับคนงานนี่เจอทั้งกวางเจอทั้งหมูป่าวิ่ง ตัดหน้ารถ อนุรักษ์นี่เขามีหลายด่านเลยนะกว่าจะเข้าไปถึง ได้ทำกันบ้านลูก
<laughs>
เนื้อนี่มันก็สดอยู่นะ
โอ้โหก็สดอะ ไม่มีกลิ่นอะ
อืม
เขายังไม่ได้กินข้าวเย็นนะ
ยังเลย
เดี๋ยวกินพร้อมกันนะ พอดีปะ พอดี ฮะ หิว อันนี้จะเป็น ก้อยเนื้อมะนาวนะก้อยมะนาว ดีน้ำปลาหมดแล้วเหรอ
เยอะ นี่หลวงพ่อผมบ้านปลาจะไหม <laughs> โอเคไหม จิ้งหรีดไหมจิ้งหรีดก็ได้อยู่นะ มันอยู่
ความรู้สึกเป็นไง
ปกติ
โซดา
ปกติ
อร่อย มึงกินข้าวนะเดี๋ยวก็มึงไปเลยอร่อย
นึงเลยนะ
มีรสชาตินึง
ไหน
จิ้งหรีดเลือกตัวที่ตูดมันเต่งๆอะ
เนี่ย ไม่เอา
<laughs> กลัว
ไม่เอา
กลัวเหรอ โอ้อร่อยนะจิ้งหรีดอร่อยกว่าอีกนะ
อันนี้กินได้อยู่
ดักแด้ จิ้งหรีดอร่อยอร่อยกว่าดักแด้อีก
เหรอ
มัน
เป็นไงบ้างครับกิจกรรมวันนี้ สนุกไหม
เมื่อกี้ไม่กินจิ้งหรีดโชว์เขาหน่อย
สนุกเลย ได้ทำหลายอย่างเลย <laughs> นี่ครับ ฮะ อ่ะ เป็นไงครับวันนี้
สุดยอดนะครับ
นี่ครับเราจะอยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็เพื่อนแค่คืนเดียวนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะไป เที่ยวที่อุทยานแห่งชาติห้วยขาแข้งต่อนะครับ อันนี้ผักที่เพิ่งซื้อมาจากตลาดนะ
ไม่ล้างแล้ว
<laughs> ไม่ต้องผ่านน้ำเลย มาบเข้าให้ ตามด้วยผักม้วนๆอันนี้มาจากตลาดเลยนะไม่ต้องผ่านน้ำ เป็นต้นกันด้วย เอาเข้าไป อร่อยไหมครับ
อร่อย
แม่จะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ที่เนี่ยเราก็มันจะทำอะไรกินไง
ทำปลาส้มหรือแม่
อืม ทำไม่เป็นอ่ะ
ก็โหกับข้าวเยอะแยะเลยแม่
อืม
คงไม่ได้ทำอะไรแล้วแหละผมคงไม่ได้อยู่กินแล้วแหละ
ทำอะไรแล้วเนาะ ตัวใหญ่
นี่ครับ ปลาที่หามาได้วันนี้ครับ เป็นปลาตะเพียน2ตัวครับตัวใหญ่เลยนะ
อืม เผ็ดแล้วนะ
สำหรับวันนี้ หมดกิจกรรมของเราแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับ <laughs> ขอบคุณคุณแม่นะครับแล้วขอบคุณแฟนลีด้วยนะครับครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ โอเคบ๊ายบาย นี่ครับเมื่อคืน เรานอนที่รีสอร์ทนี้นะ สวัสดีทุกคนเช้าวันที่สองที่เรานอนที่อุทัยนะครับเมื่อคืนเรา นอนหลับสบายมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่หุบป่าตาดนะที่เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะ แต่ว่าเดี๋ยวระหว่างทางนะเดี๋ยวผมหาอะไรกินก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเดินทางกันต่อ นี่ครับผมสั่งเป็นข้าวขาหมูและข้าวหมูกรอบ ไม่บอกว่ากินข้าวหมูแดง เนี่ยทุกคนผมเพิ่งรู้นะว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยอยู่ที่ อุทัยธานีฮะ
ข้ามีหัวใจส่งให้ไปเมื่อไรได้รับ ได้ยินยังครับ ที่รักได้ยินหรือเปล่า สี่ห้องดวงใจของข้านั้นยังเก็บไว้ เก็บเอาไว้ ให้นางมียอดดวงใจ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ ข้างในนี้กับเสียงมันก็จะก้องๆเลย
เธอส่องดีๆมองไม่เห็น
เย็นนะข้างในนี่นะ เนี่ย
ถ้าถามว่ารักเท่าใดจะตอบให้ฟัง
หลังจากที่พวกเราเดินมาสักพักหนึ่งนะตอนนี้เราเดินมาถึงที่หินงอกหินย้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะ
แต่ลมเย็นอะ
ตอนนี้ผม ขับรถเข้ามาถึงข้างในแล้วครับเดี๋ยวเข้าไปดูอนุสรณ์สถานของสืบนาคะเสถียรนะ
เนาะ Big Seven ก็คือมีสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง7ที่เรามีอยู่ในป่าห้วยแข้งใหญ่สุดคือช้างป่า
ครับ ครับ
รองลงมาก็คือควายป่า
เนี่ยครับ
ถัดไปก็จะเป็นกระทิงวัวแดงนะครับสมเสร็จ เสือดำเสือดาวและเสือโคร่งไปแล้วแต่ว่าที่เป็นสัตว์ป่าสงวนที่ไม่มีแล้วก็คือ ตัวแรกๆเลยก็คือสมัน ที่มีคนมาหญิงสรินทร์
เนี่ย
ไม่มีแล้ว ถูกกินที่นครสวรรค์หมดที่นครสวรรค์เนาะส่วนราชวาก็ไม่มีรายงานว่าพบกระสู้ก็ไม่มีรายงานว่าพบกูปีก็ไม่มีรายงานว่าพบ
อันนี้ก็จะเป็นรูปคุณสืบนะ ครับ
หัวหน้าสืบมาอยู่ที่นี่ได้8 เดือนตอนที่มาเป็นหัวหน้าเขตก็มีลูกน้องถูกยิงตาย มีหลักอนุสรณ์4หลัก
อ๋อ ถูกยิงตายเพราะว่า
มีพรานเข้ามาล่าสัตว์แล้วมีการปะทะกันมีลูกน้องหรือใครที่ต้องตายอีกถ้ามีคนที่ต้องตายก็คือหัวหน้าสืบท่านพูดว่าจะเป็นตัวผมคนสุดท้ายที่ต้องถูกยิงตายในป่าห้วยแข้ง
อืม
หลังจากที่ ท่านเสียชีวิตผ่านไป33 ปีนี้ปี34ก็เจ้าหน้าที่เราก็มีถูกยิงอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่ตาย
อ่า
เคสนี้คือหนักสุด
อืม
เหตุการณ์นี้ใช้เวลาจากลำเลียงจากยอด ลงมาถึงโรงพยาบาลใช้เวลา 24-25 ชั่วโมง ด้วยความเชื่อเขามาล่าตัวนี้ล่าค่าง
ครับ
ว่าคือค่างกินยอดไม้เป็นอาหาร ด้วยความเชื่อคือไส้ของค่างเนี่ยเป็นยา
ก็ความเชื่อ
เขาก็ยิงค่างแล้วก็ผ่าท้องมันแล้วก็ควักไส้ออกมาทำส้ม
ใน
มีกล้องถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปก็คือท่านขอเป็นตัวแทนสัตว์ป่าทุกตัวต้นไม้ทุกต้นที่พูดไม่ได้แต่ว่าเขามีคุณค่าและมีความสำคัญ แต่คนในอดีตไม่ได้เห็นคุณค่าและความสำคัญเท่าที่ควรจึงเกิดปัญหาณปัจจุบันนี้ที่เราเกิดภาวะโลกร้อน นั่นคือท่านพูดไว้ก่อนที่ท่านจะยิงตัวเองตายไปแล้วว่ามันจะเกิดปัญหาเหล่านี้1 2 3เป็นขั้นบันไดเกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้เพราะว่าคนในอดีตยังไม่สนใจนะครับ ท่านคิดไว้แล้วว่า เอกสารที่ท่านจะนำเสนอยูเนสโกที่จะทำให้ที่นี่ได้เป็นมรดกโลกกลัวจะถูกทิ้ง
ครับ
ถ้าทำแล้วถูกทิ้งมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ใช่ป่ะท่านก็เลยเขียนบันทึก7ฉบับ
อืม
เอาไว้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตและฉบับสุดท้ายที่ท่านเขียนก็คือในการอัตวิบากกรรมครั้งนี้การที่ท่านยิงตัวตายไม่มีใครบังคับหรือใครเกี่ยวข้องด้วยในกรณีนี้ทั้งสิ้นก็คือในรูปคดีก็คือไม่ต้องสอบใครแล้ว
อืม อ่า
แล้วพอเจอเอกสาร7ฉบับนี้ก็คือก็ ท่านเขียนไปแล้วว่าท่านทำหนังสือส่ง ทางยูเนสโกเพื่อให้ที่นี่ได้เป็นมรดกโลกเพื่อเป็นหลักค้ำประกันว่าผืนป่าผืนนี้ จะได้ ยังคงอยู่แล้วก็สร้างประโยชน์สร้างคุณค่าให้คนทั้งประเทศและคนทั้งโลก
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดินทางมาถึงที่ อนุสรณ์สถานของสืบนาคะเสถียรแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของคุณสืบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนของคุณสืบนะ อนุสรณ์ สี่ชีวิตนะที่เสีย ชีวิตจากเหตุการณ์ปะทะกับพราน วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนอนที่อุทัยที่นี่อีกคืนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเราจะ มากิน อร่อยเหาะหมูกระทะนะฮะ มีสถานที่ท่องเที่ยวไหมครับ
มีค่ะ
มีที่ไหนบ้างครับ
ยางนาแคมป์เขารักแคมป์ แล้วก็ ตายายแคมป์ค่ะ
ตายายแคมป์ใช่ไหมครับ อ๋อโอเคครับขอบคุณครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรากินหมูกระทะเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเตรียมเดินทางกลับกรุงเทพนะฮะ
ดีที่ได้พบคุณ ยินดีที่เราต้องจากยินดีที่ยังรักกันในวันที่ต้องห่างยินดีที่เข้าใจกันเสมอ
หรือว่าจะฝากผลงานไหมครับ
<laughs> ครับผมก็มาเที่ยวกันได้นะครับ
ครับ
มีงานศิลปะ
ครับ
ครับมีหลายแขนงครับ ก็มี สองคนวาดอยู่
ครับ
ครับได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ครับ เพื่อมีคนอยากเข้าไปติดตามครับมี
ได้ครับเพจของตลาดเซาให้ได้เลย
เพจของตลาดเซาให้
เพจตลาดเซาให้ได้เลยครับหรือไม่ก็
โอเค
TikTok หรือ YouTube ก็ได้
โอเค
พิมพ์ตลาดเซาให้ก็เจอ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ไปไหนนานเลย
ราม มหาลัยราม มหาลัยรามคำแหง นึกว่ารามไทย รามไทยนี่ก็มีรามไทย
เดี๋ยวมันไม่ว่า ค้างอีกภาพนึงนะ มันยังค้างอีกภาพนึงนะ แล้วรับตังค์เขาแล้วด้วย ข้าวเจอพวกก็ไม่เห็น
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทาง จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในทริปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวัน พอสว่างรุ่งสางก็ต้องจาก ต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ไม่ว่า